หลายๆคนนี่สะดวกเนาะในการที่จะเดินทางด้วยรถ ถือว่าเราสิเห็นธงชาติไทยกับธงชาติลาวเนาะ ที่ว่าที่ว่าการร่วมมือทางฝ่ายลาวไทยเนาะที่จะมี สบายดีทุกคนตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่บ้านคำสวาทเนาะและทางหน้าของเราก็สิเป็นป้ายทางเข้าของสถานีรถไฟแห่งที่สองหรือว่าสถานีรถไฟคำสวาทเนาะเป็นสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองที่ว่าเชื่อมต่อมาจากสถานีท่านาแล้งเชื่อมต่อมาจากสถานีทางหนองคายเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะเนาะทุกคนนี่ก็สิเป็นทางทางเขาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันนี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นป้ายสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเนาะเวียนเทียนสเตชันมื้อนี้บ่าวแมนไชก็ออกมาแต่เจ็ดโมงเช้าเนาะทุกคนนี่ก็สิเป็นวิวทิวทัศน์ทางเขาทุกคนเนาะเฮาออกมาเฮาเข้ามาก็สิเห็นเป็นวงเวียนเนาะคือว่าวงเวียนเพิ่นก็มีการทาสีเนาะน่าจะมีการน่าจะมีการเตรียมที่จะเปิดแล้วเนาะเราเห็นข่าวใน สองสาม มื้อเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นว่าจะมีการเริ่มเปิดใช้งานสถานีรถไฟคำสวาทเนาะนี่ก็สิเป็นทางเข้าทุกคนเนาะตอนนี้เพิ่นก็เปิดประตูเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะกราบสบายดีและสวัสดีกันอีกเทื่อนึงทุกคนตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่สถานีรถไฟคำสวาทแล้วเนาะนี่ก็ถือว่ามีโอกาสได้พาทุกคนเข้ามาเบิ่งบรรยากาศตัวจริงเนาะของสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเนาะถือว่าเพิ่นก็ปิดประตูมาดนเนาะบ่ให้เข้ามามื้อนี้ถือว่าเพิ่นเปิดประตูเนาะมื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะบรรยากาศและก็รูปร่างของสถานีเนาะถือว่า เฮาสิเห็นข่าวมา สองสาม มื้อ มื้อนี้ว่าสิมีพิธีการกะเกียมในการมอบรับแหละเนาะ ของสถานีแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันทุกคน ถือว่าเป็นสถานีที่ว่าใหญ่สวยงามแล้วก็กว้างขวางเนาะทุกคน สิพาทุกคนเบิ่งรอบนอกเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าไปถ่ายอยู่ข้างในหรือบ่เนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งเนาะบ่าวแมนไชมาถ่ายเพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายเนาะ ยังบ่ทันอนุญาตให้เข้าไปถ่ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดวิธีพิธีมอบรับเนาะเพิ่นว่าเนาะทุกคน สวยงามเลยเนาะ อลังการทุกคนตัวนี้ ในมุมมองของบ่าวแมนไชนี่ว่า ถือว่าสวยงามกว่าสถานีรถไฟลาวจีนเลยเด้เนาะ มีความการออกแบบที่ว่าทันสมัยกว่าเนาะ มีความทันสมัยแล้วก็มีการออกแบบที่ว่าเครื่องอำนวยความสะดวกที่ว่าครบสุดเลยเนาะทุกคนเนาะ เนาะทุกคน ถือว่าเราสิเห็นธงชาติไทยกับธงชาติลาวเนาะ ที่ว่าเรียงกันอยู่นี่เนาะทุกคน บรรยากาศแถวนี้ทุกคน ทางหน้าของเราก็สิเป็นทุ่งนาเนาะ ถือว่าแถวนี้ถ้าเปิดสถานีแห่งนี้แล้วนี่ถือว่าสิเฮ็ดให้ในเขตนี้มีความเจริญขึ้นหลายเนาะ แล้วก็สิ <laughs> ราคาที่ดินแถวนี้ก็น่าจะขึ้นแบบพรวดๆเลยแหละเนาะ แล้วก็สินำมาซึ่งเศรษฐกิจเนาะในเขตนี้ เฮ็ดให้เศรษฐกิจดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบื้องพุ่นเนาะ ไปเบิ่งเบื้องนั้นของสถานีเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้าๆยังแดดอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัดหญ้าเนาะเกี่ยมที่จะเปิดเกี่ยมที่จะมอบรับเนาะ ได้ยินว่าจะมีการมอบรับโดยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ อยู่นี่เป็นรัฐบาลทางฝ่ายลาวและไทยเลยเนาะ ทางด้านนี้ก็สิมีคลองระบายน้ำเนาะแล้วก็มีหนองน้ำเนาะทุกคน ถือว่าเป็นสถานีที่ว่ากว้างทุกคนเนาะ สิให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ถือว่าทางนั้นก็สิเป็นชานศาลาเนาะ เป็นชานศาลา รถไฟที่ว่าเดินทางมาจากสถานีท่านาแล้งหนองคายเนาะ ซึ่งว่าสถานีแห่งนี้ก็สิห่างจากสถานีท่านาแล้งประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเนาะ ออกไปทางนั้นเนาะทุกคน แล้วก็สิห่างจากสถานีหนองคายอยู่ประมาณ สอง กิโลเนาะทุกคน สำหรับท่านาแล้งเนาะ รวมๆกันก็สิห่างจากหนองคายอยู่ประมาณ เก้า กิโลเนาะทุก ทุกคน สำหรับสถานีแห่งนี้ คือสถานี สถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองแห่งนี้เนาะ เนาะ เราสิเห็นว่าชานศาลาเนาะ บ่อนขึ้นของผู้โดยสารนี่ถือว่าเป็นหลังคาโครงเหล็กที่แน่นหนาเลยเนาะ แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวก เป็นทางลาดเนาะ ทางลาดแบบบันไดเลื่อน เป็นแบบบันไดเลื่อนที่ว่าอำนวยความสะดวกแบบไฟฟ้าเลยเนาะ มีบันไดเลื่อน มีทางย่างแบบเลื่อนอีกเนาะ ที่เราเห็นนี่เนาะ ถือว่ามีเครื่องอำนวยความปลอดภัยแบบครบครันเนาะในหั้นเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเนาะ บ่อนจอดรถเพิ่นก็ถือว่ากว้างเนาะ ซึ่งว่าสถานีแห่งนี้ก็สิห่างจากประตูชัยอยู่ประมาณ หก กิโลนี่แหละเนาะทุกคน แล้วก็ห่างจากธาตุหลวงอยู่ประมาณ ห้า กิโลเนาะทุกคน ถือว่าถ้าสถานีแห่งนี้เปิดนี่ก็ถือว่าสิเฮ็ดให้หลายๆคนนี่สะดวกเนาะในการที่จะเดินทางด้วยรถไฟเนาะทุกคน นี่ทุกคน เนาะทุกคนตอนนี้บ่าวแมนไชก็อยู่ทางด้านหน้าเนาะอยู่ใกล้ๆล่ะทุกคน ถือว่าตอนนี้เฮาก็ ในบรรยากาศนี่ก็ถือว่าเห็นว่าเพิ่นกำลัง มีการกะเกียมเนาะที่จะเปิดเนาะ นี่ทุกคน นี่ก็สิเป็นป้ายเนาะ ที่ว่าการร่วมมือทางฝ่ายลาวไทยเนาะที่จะมีการเปิดสถานีแห่งนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันทุกคนนี่ทุกคน นี่ก็เป็นป้ายเนาะ ที่ หรือว่าศิลาจารึกเนาะ ระหว่างการร่วมมือลาวไทยในการสร้างสถานีคำสวาทเนาะสถานีรถไฟแห่งที่สอง โครงการรถไฟ รถไฟลาวไทยระยะ ที่สอง ตอนที่สองแต่สถานีท่านาแล้งสถานีเวียงจันทน์คำสวาท ภายใต้การช่วยเหลือเงิน จากรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยโดยผ่านองค์การร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจ กับประเทศเพื่อนบ้านนิด้าเนาะ ของนิด้า สัญญาเงินกู้เลขที่ แอล ศูนย์ หนึ่ง สาม งบประมาณ โอ้หลายเลยเนาะทุกคน น่าจะประมาณ เก้าร้อยหกสิบสามล้านสี่แสนเนาะทุกคน ประมาณเก้าร้อย ประมาณเก้าร้อยล้านกว่าบาทเลยเนาะทุกคนประมาณ ประมาณเก้าร้อยหกสิบสามล้านบาทเนาะทุกคนตัวเลขทางหลังบ่าวแม่นไชก็สิบ่อ่านเนาะหลายนะ เป็นเงินช่วยเหลือล้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่าโครงการรถไฟแห่งนี้ก็ถือว่ามีการช่วยเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มี ทุนกู้ยืมอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของโครงการรถไฟ กระทรวงโยธาธิการและขนส่งเนาะทุกคน แล้วก็ออกแบบโดยบริษัททีม Consulting Engineering แอดเน แอดเนเนสแมน จำกัดเนาะทุกคน ควบคุมการก่อสร้างโดยบริษัทอาเซียน เอจิเนีย คอนซัลติ้งเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าให้ทุกคนอ่านเลยเนาะตัวนี้ เนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นทางตัวหนังสือทางไทยแล้วก็ลาวเลยเนาะที่ว่าเพิ่นเขียนมาเนาะ ก็ให้ทุกคนได้เบิ่ง เบิ่งรายละเอียดอีกเนาะเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็เบิ่ง เบิ่งรายละเอียดในนี้เลยเนาะ สำหรับผู้ใดอยากรู้ข้อมูลเนาะ นี่เนาะทุกคนสิเป็นโฉมหน้าเนาะของสถานีรถไฟเนาะ เนาะทางด้านในเราก็สิเห็นว่าเพิ่นมีการเอาตั่งเนาะเข้าไปเกี่ยมกะเกียมงานที่จะมีการเปิดแล้วเนาะ เนาะ ทางหน้าทางเข้าก็สิมีเป็นหลังคาแบบกระโจมเนาะ ที่ว่าบังแดดบังฝนเนาะให้ผู้โดยสารย่างเข้าไปได้เนาะทุกคน เนาะทุกคนถ้าสถานีแห่งนี้เปิดนี่สิอำนวยความสะดวกให้ชาวนครหลวงเวียงจันทน์นี่หลายเลย แล้วก็สิเฮ็ดให้หลายๆคนนี่สินิยมขี่รถไฟกันหลายขึ้นเนาะ ถ้าเปิดนี่บ่าวแมนไชเชื่อว่าบ่อนท่องเที่ยวของชาวนครหลวงเวียงจันทน์นี่น่าจะเป็นกรุงเทพเนาะ เป็นจุดหมายปลายทางของวันหยุดของแหล่งเที่ยวบ่อนจับจ่ายใช้เงินเลยเนาะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนสิได้มีความสะดวกสบายและก็สิรู้จักวิธีการไปหลิ้นฝั่งไทยแบบง่ายดายขึ้นเนาะ โดยราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยประหยัดเนาะ ด้วยรถไฟนี่แบบนี้เนาะทุกคน เนาะ ทางโซนนี้ก็เป็นโซนขายปี้เนาะ แล้วก็ทางนั้นก็เป็นโซนทางห้องน้ำ แล้วก็สิมีทางประตูทางเข้าไปเนาะ กวดบัตรกวดหยังเข้าไป ถือว่าการออกแบบเพิ่นแบบสวยงามแบบเข้าใจเรียบง่ายเนาะ ถือว่าสวยงามเนาะทุกคน และก็ค่อนข้างว่าทันสมัย เรียบง่ายแบบเข้าใจใจง่ายเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่ามาใช้บริการนี่ <laughs> ต่อไปนี่ก็สิเฮ็ดให้คนลาวนี่ถือว่าสะดวกสบายเนาะ สำหรับหลายๆคนเนาะที่ว่าจะเดินทางไปฝั่งไทยนี่ก็มานั่งรถไฟนี่ก็สบายเลยเนาะ บ่ต้องไปข้ามด่านอยู่อยู่ที่ขัวมิตรภาพก็ได้เนาะ ถือว่ามาเช็กบัตรกวดบัตรเช็กพาสปอร์ตอยู่นี่แล้วก็ขึ้นรถไฟไปฝั่งนั้นเลยเนาะ ก็ถือว่าสิสำบายขึ้น แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้ หลายๆคนก็เลือกที่จะมานี่หลายกว่าแหล้วเนาะ สิเฮ็ดให้ทางด่านมิตรภาพนี่ก็สิคนน้อยลงเนาะ แล้วก็ตลาดเช้านี่ก็บางทีนี่ก็สิน้อยลงอีกคือกันเนาะ น่าจะมาบ่อนนี้หลายหลายขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่ามานี่ก็ถือว่าขึ้นรถไฟจบเลยเนาะ เพราะว่าสถานีแห่งนี้มันก็ใกล้กับทางธาตุหลวงใกล้ทางประตูชัยเนาะ ถือว่าใกล้ๆกับจุดใจกลางเมืองเลย แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟลาวจีนเนาะ ประมาณอยู่สิบกว่ากิโลเท่านั้นทุกคน แต่ว่าบ่าวแมนไชก็สิบ่ได้ย่างไปพู้นเนาะ เพราะว่าเพิ่น เพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่อยู่เนาะประจำ ย้านว่าเพิ่นยังบ่ทันให้เข้าไปเนาะ สำหรับหลังจากการมอบรับเนาะ บ่าวแมนไชสิพาทุกคนมาเบิ่งแบบละเอียดเลยเนาะทุกคน ก็มื้อนี้สิพาทุกคนเบิ่งรอบๆนี้ก่อนเนาะ รอบๆหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ทันละเอียดปานใดเด้อทุกคนเนาะ ห้องน้ำขายปี้และประชาสัมพันธ์เนาะ ถือว่าดีหลายทุกคนถ้าเปิดสถานีแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเบิ่งชานชาลาเนาะทุกคน เนาะ ทางด้านรอบนี้เพิ่นก็สิมีทางเข้ามาทางนี้เลยเนาะ นี่เนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นทางด้านข้างของสถานีเนาะ นี่ก็เป็น ชานชาลาเนาะทุกคน ถือว่าสถานีแห่งนี้ถือว่า น่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เตรียมที่จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนาะทุกคน เนาะ เราสิเห็นว่า บ่อนนั้นก็สิมี เป็นแบบ ทางเลื่อนเนาะ ทางเลื่อนเป็นบันไดเลื่อนขึ้นเลย ทางนั้นเนาะ ถือว่ามีความใหญ่และก็ออกแบบแบบสวยงามทันสมัยเนาะทุกคน สำหรับสถานีแห่งนี้ และก็ เป็นระบบที่ว่า ใหญ่ทันสมัยเนาะ ซึ่งว่าระบบรางก็ไปสุดอยู่หันอยู่บ่อนหันทุกคน น่าจะมีแผนต่อไปเพิ่นน่าจะ ให้สามารถดัด ที่ว่าให้มันไปเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟลาวจีนให้ได้เนาะ สำหรับสถานีแห่งนี้ ถือว่าสถานีแห่งนี้ก็สร้างมา ประมาณสามปีเนาะทุกคน เนาะ นี่ก็เป็นด้านข้างทุกคน เนาะทุกคนและสำหรับในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนในการพามาเบิ่งสถานีรถไฟ ลาวไทยแห่งที่สองเนาะหรือว่าสถานีคำสวาทเนาะทุกคน และในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคน แต่สำหรับคลิปหน้าว่าแม่นไซสิพาทุกคนไปไสก็อย่าลืมกด ติดตามไว้เนาะ <laughs> และตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเนาะที่ให้เกียรติรับเบิ่งรับชมคลิปของเรา